อัปเดตกราฟราคา Bitcoin Ethereum หลังประกาศดอกเบี้ยถึงจุดช้อนหรือยัง คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด ช่องเราก็มีcommunity การเทรดทั้งห้องไลน์และ Discord นะครับ สามารถเข้าได้เพียงเลื่อนลงไปในใต้คลิป ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สามารถเข้าตรงนี้มาพูดคุยกับเติ้ลเพื่อนๆได้เลยนะครับ และที่สำคัญเดือนนี้มีกิจกรรมกับ BYBIT นะครับ เพียงแค่เปิดบัญชีผ่าน สี่ ขั้นตอนตรงนี้ รับไปเลย สามสิบห้า ยู เอส ดี ที นะครับ และมินิคอร์สสามชั่วโมงที่คุณดูจบปุ๊บไปโลดเล่นในตลาดฟิวเจอร์คริปโตได้เลยนะครับ รีบๆหน่อยนะครับ โปรมีแค่เดือนนี้เท่านั้นนะอ่ะใครที่ทำตามเงื่อนไขแล้วส่งเลข ยู ไอ ดี มาที่แฟนเพจ Facebook ของเติ้ลได้นะครับ ลิงก์สมัคร BYBIT อยู่ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอบคุณรูปจากเพจบิตตูนด้วยนะครับ รูปนี้โอ้โหสรุปได้ดีมาก เมื่อวานนี้นะครับข่าวดีนะ ก็คือเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นผลดีระยะสั้นต่อคริปโต แต่ระยะยาวเองเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเฮ้ยดอกเบี้ยยังไม่ได้ลดนะ เขายืนยันที่จะขึ้นไปถึง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องบ่งบอกว่าเฮ้ยในปีหน้าเองเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ทางสะดวก ระดับนั้นนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนั่นเองนะครับ คือระยะสั้นมีผลดี แต่ในระยะยาวไม่ใช่ผลดีสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งช่วงระยะเวลาที่มีการประกาศข่าวตัวเลขต่างๆขึ้นมาเนี่ย อย่างตัวของช่วงเห็นไหมช่วงตีหนึ่งตีสองที่คุณเจอโรมพาวเวลบอกหรือบอกกำหนดนโยบายขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้ Bitcoin เนี่ยดิ่งลงมาจาก หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ แท่งเดียวนะ แท่งเดียวร่วงลงมาถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เราดูกันในภาพใหญ่ๆ ภาพ Time Frame Weekly ของตัว Bitcoin ครับ เราคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาลงมาทำ Bullish Divergence แล้ว แต่ Bullish Divergence ตรงนี้ครับ ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ได้เป็นตัวการันตีว่านี่คือหลุมแล้ว อ่ะ ไม่ใช่ตัวการันตีนะครับ เพราะสุดท้ายถ้าเกิดในอนาคตมันยังลงต่อ หลุดโลล่าสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญตรงนี้เนี่ย ก็ยังเป็นทรงขาลงอยู่นะ แล้วคำถามที่จะเกิดขึ้นคือ อ้าว ก็มันเห็นเหมือนจะเกิด Bullish Divergence แล้วไม่ใช่หรอ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรหรอว่ามันเป็นทรงขาขึ้นแล้ว มันก็ต้องเบรก สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ตรงนี้ไปก่อนครับ ตามทฤษฎีดาวใช่ไหม อ่า ตามทฤษฎีดาว ถ้าเขาเบรก สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เขาทำ higher high ครับ การที่เขาทำ higher high นี่คือเป็นจุดเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอาจจะกลับตัวเป็นทรงขาขึ้น ต้องมีสัญญาณนี้ก่อนครับ เราถึงจะรู้ว่าโอเค Bitcoin เนี่ยน่าจะกลับเป็นทรงขาขึ้นแล้ว ดังนั้นตอนนี้กราฟ week บอกเราแค่ว่าเฮ้ยอาจจะกลับตัวเป็นทรงขาขึ้นนะ แล้วมีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าถ้าฉันจะกลับเป็นทรงขาขึ้น สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย อันเนี้ยต้องเบรกไว้ให้ได้ก่อนนะครับ มาดูในกราฟ Time Frame Day Time Frame Day เนี่ยจะมี สอง มุมมอง มุมมองแรกครับ เราจะเห็นก่อนหน้านี้ในมุมมองของ Invert Head and Shoulder ครับ Invert Head and Shoulder มักจะเกิดขึ้นตอนที่ตลาดขาลง เตรียมกลับเป็นขาขึ้นนะครับ หรือจะเตรียม rebound อะไรก็แล้วแต่เป็น pattern กลับตัวนั่นเองนะครับ โดยมีเป้าราคานะครับ หลังจากที่ break pattern ตรงเนี้ยเบรกเส้นสีฟ้าตรงนี้ไปในคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญ ซึ่งก็ไปถึงเรียบร้อยแล้วยินดีกับคนที่ขายทัน หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญด้วยนะครับ ทีนี้เองเนี่ยโอเคมันถึงเป้าแล้วอ่ะ เอายังไงต่อนะครับ เอายังไงต่อ เราเลยต้องมาเปลี่ยนไปอีกหนึ่งมุมมองครับ ไปมุมมองนี้ พอเราย้อนกลับไปดูในภาพสี่ชั่วโมงเราเห็นอะไรบ้างครับ เฮ้ย กราฟสี่ชั่วโมงนะ ตัวของ อี เอ็ม เอ เนี่ยสีเขียว อี เอ็ม เอ สองร้อย สีเหลือง ห้าสิบ เฮ้ยกำลังเกิด Golden Cross ว่ะ มีความน่าสนใจ โดยในกราฟสี่ชั่วโมงเนี่ย เราก็สังเกตเห็นว่าเนี่ย ในตัวของกราฟนะ เขายก High ยก Low อยู่ อ่า แสดงว่าในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ย กลับยังเป็นทรงขาขึ้นอยู่ครับ อ่า นั้นในภาพเล็กนะครับ ในภาพเล็กกำลัง rebound กำลังกลับเป็นทรงขาขึ้นอยู่ ดังนั้น ใครที่มีของอยู่แล้ว ตอนนี้ต้องตั้งคำถามแล้ว อุ๊ย กราฟกำลังขึ้น จะโดดตรงไหนดี ถ้าลง ถ้าขึ้นจะเบอร์โดดตรงไหนดีนะครับ ปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นในกราฟสี่ชั่วโมงเนี่ย เขาขึ้นไปแถวโซนข้างบนที่เป็นแนวต้านครับ แล้วเกิดแท่งเทียนเห็นไหมสีแดงกับสีเขียวคู่นี้รวมกัน มองว่าสีเขียวลบกับสีแดง มองว่าเหลือเนื้อเทียนสีแดงข้างล่างน้อยๆ แล้วไส้เทียนยาวๆ มองเป็นแท่ง rejection ที่มีแนวโน้มว่าราคาอาจจะพักตัวลงมาได้ครับ นั้นมันเลยเป็นจุดที่เราต้องมาวางแผนว่าโอเค ไม่รู้แหละว่าเรามีของที่ราคาเท่าไหร่ แต่ด้วย pattern ตรงนี้ครับ มีสองอย่าง มีสองสัญญาณครับ ที่จะทำให้เราบอกว่าถ้ายังไม่โดดวางแผนโดดให้แล้วนะหนึ่งถ้าราคาครับพักตัวลงมาแรงนะครับ แท่งเทียน rejection ลงมาแรงหลุด trend line อันนี้เป็นจุดพิจารณาโดดจุดที่หนึ่ง จุดที่สองครับ มีการทำ low ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ โดยประมาณนะ ถ้าหลุด หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย จะเป็นสัญญาณของการที่ Bitcoin ในกราฟสี่ชั่วโมง เตรียมตัวพักตัวเป็นทรงขาลง ดังนั้นถ้าหลุด หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ผมไม่สนครับ ผมจะโดดออกก่อน ถ้าผมเล่นสั้น ถ้าผมเล่นสั้น เฮ้ย คำถามไม่ได้เกิดขึ้นต่อมาคือโอเค ฉันรู้แล้วแหละ ลงเนี่ยมันมีสองจุดนะ หลุด trend line นะครับ หลุดทำ lower low อันนี้ฉันออก แล้วถ้ามันขึ้นต่ออีกล่ะ หุ้ย แอด น้องเติ้ลเนี่ยมันไม่ลงหรอก ขึ้นต่อนะครับ โอ้โห บิตคอยน์มันสวยงามสุดๆ มีแนวต้านตรงไหนบ้างนะครับ ก็ดูในภาพใหญ่เนาะ เราสังเกตเห็น หนึ่งหมื่น แปดพันหกร้อย ครับที่เป็นตัวของแนวต้านเก่าเห็นไหมแนวรับเก่าเห็นไหม หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ครับและ สองหมื่น เหรียญโดยประมาณนะครับก็เลยเป็นสองเป้าราคาถัดไปที่เติ้ลมองว่ามีโอกาสขึ้นไปถึงนะครับนี่คือคนมีของลงทำยังไงขึ้นทำยังไงจบไปแล้วนะครับคนที่ไม่มีของทำอย่างไรดีนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ในส่วนของอ่ะถ้าเราดูในส่วนของ Action Zone เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ ถ้าเราเล่นสั้นเนี่ยแน่นอนตอนนี้มันยังไม่ใช่จุดเข้าแต่ถ้าเราเล่นในกราฟ day เนี่ยซึ่ง จุด stop loss เราเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าราคาปัจจุบันนะครับเราเล่นในกราฟ day นะเราเข้าจาก action zone stop loss เราไกลถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย เนี่ย คุณก็ลองดูแล้วกันเฮ้ยก็ระบบมันเขียวแล้วเข้าตามระบบได้หรือเปล่าอันนี้ลองไปวางแผนดูนะครับใครเล่นยาวเข้าตาม Action Zone ถ้าคุณเชื่อตามระบบนี้ก็จัดการแต่ถ้าคุณไม่เชื่อนั่นคือหน้าที่ของคุณครับที่ไปวางแผนต่อใครเล่นสั้นครับเติ้ลยังมองว่าจุดเนี้ยเอออาจจะต้องรอกราฟลงมาก่อนไหมนะครับอาจจะต้องรอกราฟลงมาก่อนไหมตอนนี้เติ้ลยังมองว่าถ้าเข้ากลางทางเนี่ยระวังโดนทิ้งไว้กลางทางติดดอยนะครับนั้นประมาณนี้สำหรับตัวของ Bitcoin ต่อมา Ethereum ครับ Ethereum ในกราฟ Time Frame Weekly เนี่ยตรงนี้เราจะเห็นว่ามีความแตกต่างคือไม่ได้เกิด Divergence ครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตัวของ Ethereum เนี่ยมีการลงมาแถว เจ็ดสิบแปดจุดหก ตาม Fibonacci แถวแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญแล้วครับย่อลงมามีการดีดตัวขึ้นไปเสมอๆนะครับและตรงนี้เติ้ลจะมองว่าเป็นโซนแนวรับของตัว Ethereum แล้วกันนะครับนี่คือ Time Frame Week ยังเป็นโซนขาลงอยู่แน่นอนครับอดีตเคย สี่พันแปดร้อย ปัจจุบันเหลือ หนึ่งพันสองร้อย เป็นโซนขาลงแน่นอนนะครับแต่เริ่มเห็นการสร้างฐานราคาสร้างฐานราคาแล้วจะลงต่อไหมไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับในกราฟ Time Frame Day ครับมีสัญญาณซื้อตาม Action Zone หรือยังก็เรียกได้ว่าสำหรับตัวของ Ethereum นะครับเขียวแรกมาแล้วนะครับใครอยากแบ่งไม้เข้าซื้อคุณก็วาง stop loss ครับจุดยอมแพ้ของเรานะถ้าคุณเข้าซื้อในกราฟ Time Frame Day นะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญอย่าลืมควบคุมความเสี่ยงกันด้วยนะครับและระบบ Action Zone ตรงนี้เขียวซื้อแดงขายไม่ใช่ระบบที่การันตีว่าโอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขียวปุ๊บต้องได้กำไรไม่ใช่นะครับเพราะนั้นถ้าคุณเชื่อในระบบนี้ก็ไปจัดการวางแผนซื้อให้ดีนะครับในกราฟ Time Frame Day เองเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวของ Ethereum แน่นอนครับเห็นเหมือนเดิมว่าอุ๊ยมันมีการแย่ลงมาแถว หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วดีดกลับขึ้นไปตลอดเลยและ มีจุดสำคัญครับคือถ้าเรามองในภาพเล็กเนี่ยเติ้ลก็ตีตัวของ trend line ลงมาเนาะตรงนี้เนี่ยมองเป็นแนวต้านครับและถ้ามันขึ้นไปจนเบรกเส้นนี้ได้เนี่ยเติ้ลมองว่าหู มีโอกาสนะ Ethereum เนี่ยมีโอกาสนะที่จะไปต่อ โดยในระยะสั้นครับ ถ้าเกิดเราจะมองว่า Ethereum จะกลับเป็นโซนขาขึ้น ในระยะสั้นเนี่ยเติ้ลอยากให้อยากเห็นนะครับว่าต้องเบรกพันหกนะครับ พันหกแปดสิบ นะครับ หรือว่าเบรกเนี่ย สองพัน เนี่ยก็อาจจะเริ่มมองเป็นโซนขาขึ้นใน time frame เล็กๆได้แล้วนะครับ ณ ตอนนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ หนึ่งทีมที่ซื้อ Ethereum ไว้ในราคาถูกนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เฮ้ย ณ ตอนนี้ทีมที่ซื้อ Ethereum ไว้ในราคาต่ำๆเนี่ย ในเชิงเก็งกำไร หลุด แปดร้อยเจ็ดสิบห้า โดยทุกกรณีนะครับ เพราะหลุด low ภาพใหญ่เตรียมลงต่อลงลึกมีโอกาสครับ เฮ้ย แล้วถ้ามันลงลึกล่ะ ตาม Fibo ครับ แปดสิบแปดจุดเจ็ด หกร้อยยี่สิบแปด อ่ะ หกร้อยยี่สิบ เหรียญครับ มีโอกาสลงไปถึง ซึ่งเราอาจจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะมัน โอ้โห มันไกลมากนะครับ ไว้ในอนาคตค่อยพูดถึงจุดรับตรงนี้แล้วกันนะครับ ต่อมา โอเค แล้วถ้ามันจะเบรกไปต่อล่ะ คุณก็ต้องรู้นะครับว่ามันเบรกเส้นสีเหลืองไหม ไม่ต้องมองเป้าเลย ไม่ต้องมองเป้า เบรกเส้นสีเหลืองไหม ถ้าเบรกเส้นสีเหลืองครับ โอเค แนวต้าน หนึ่งหกแปดสิบ หนึ่งเก้ายี่สิบ สองพันห้าสิบ ก็จะเป็นแนวต้านของสาวก Ethereum ที่ช้อนมาในราคาถูกนั่นเองนะครับ เฮ้ย แต่เนี้ยคือใน time frame ใหญ่ มันยังดูแบบหย่อลงมา ไม่เห็นโอกาสสักเท่าไหร่ เป็น sideway ออกข้างไป ซื้อเลยได้ไหม อยากซื้อมากเลย คันมืออย่างยิกๆเลย เอายาหม่องมาทาก็ไม่หาย ก็ต้องบอกว่าพอต้นเห็นทรง sideway แบบเนี้ย ก็ ใจนึงก็อยากซื้อเหมือนทุกคนแหละ แต่ใจนึงก็เราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จุดที่มั่นใจดังนั้น เติ้ลก็ มองว่าคุณก็ไปทำอย่างอื่นรอแล้วกันนะครับ ถ้ามันตรงตามแผนของคุณเมื่อไหร่ ค่อยกลับมาเทรดก็ได้นะครับ ทีนี้ใน time frame เล็กครับ ใน time frame เล็กนี่คือสิ่งที่เติ้ลเห็นครับ ใน time frame เล็กนี่คือสิ่งที่ผมเห็น เรามองในภาพสี่ชั่วโมงครับ ถึงแม้ว่าเส้น อี เอ็ม เอ เองเนี่ยเห็นไหม เส้น อี เอ็ม เอ อะเริ่มแล้ว เริ่มที่จะเอ๊ะมันเกิด golden cross หรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมัน cross ขึ้นไปแล้วนะ จึงมีความน่าสนใจในกราฟสี่ชั่วโมงคือ ตอนที่เขาย่อลงมาครับ ตอนที่เขาย่อลงมา แถวเนี่ย หนึ่งพัน อ่า แถวแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย เอ๊ะ พอย่อลงมาแล้วนะครับ ผมเห็นหนึ่งอย่างเลย ผมเห็นหนึ่งอย่างว่า เฮ้ย คนที่เล่นสั้น Ethereum เนี่ย เขาน่าจะมองแบบนี้คือ เฮ้ย เขามองว่าตรงเนี้ยเป็น ตัวของ เห็นไหม พาดแนวต้านลงมา อ่า พาดเป็นเส้น trend line ลงมา ปุ๊บ เฮ้ย งั้นคนที่น่าจะมีของ Ethereum อยู่แล้วเนี่ย น่าจะเข้าซื้อตรงนี้ และ stop loss ใกล้ๆ เดี๋ยวพากันไปขายกันด้านบน แล้วถ้าใครเข้าจุดนี้ไปนะ อาจจะลุ้น breakout ไปได้ เออ นั้นในภาพสี่ชั่วโมงสับเปิลนะสับเปิลนะครับ ถ้าเกิดคุณช้อนซื้อแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพัน เอ่อ สองร้อย แถวเนี้ย run trend ไปก่อน ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ แต่คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่า อุ๊ย ตอนเนี้ยมันยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะ เนี่ยกด ทำ low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลง low ที่ต่ำลง ถ้าจะเล่นเป็น uptrend ก็หวัง rebound นะครับ หวัง rebound ขึ้นไป โดยใครที่มีของ Ethereum อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาหลุด low ตรงเนี้ย เนี่ย หลุด low ตรงนี้นะครับ หลุดราคา หนึ่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด เนี่ยก็โดดก่อนนะครับก็โดดก่อนอย่าหวังไกลแล้วกันเพราะว่า Ethereum เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าทรงของเขาเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่ง เหมือนเหรียญอื่นๆเขานะครับอันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเติ้ลเองเนี่ยเติ้ลก็ยังรอซื้ออยู่นะรอซื้ออยู่หรือจริงๆอ่ะถ้ามั่นใจนะถ้ามั่นใจมั่นใจเลยเบรกเนี่ยเบรกเนี่ยค่อยคุยกัน ค่อยซื้อได้จริงๆแล้วเราไม่ต้องการของถูกหรอกครับเราต้องการของที่มันปลอดภัยพอเราซื้อถูกอาจจะมีถูกกว่าใช่ไหมซื้อถูกเอ้ยเราคิดว่าวันนี้ถูกปุ๊บพรุ่งนี้แม่งถูกกว่า งั้นผมอยากได้ของที่มันปลอดภัยตามแผนการเทรดของเรานะครับไม่ว่าจะเข้าด้วยกลยุทธ์อะไรก็ตามตั้ง stop loss ควบคุมความเสี่ยงและปล่อยให้กราฟเขาทำหน้าที่ของเราไม่ต้องไปเฝ้านะครับเงินของคุณคุณต้องดูแลด้วยตัวเองนะและแน่นอนนะครับคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเติ้ลเท่านั้นถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนด้วยกันในที่คอมเมนต์ของเติ้ลได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าในเวลาใกล้ชามะนาวสวัสดีสวัสดีครับ